16ได้ไว้นี่คือสุดยอดเลยได้รถ แม่ซะที่เอาลงในเดือนที่ 4อ่ะมันเกิดมันย่างเขาเดือนที่กินมาเดือนที่4มันเกิดยุกิลงมา เหลือเอว31ตอนนั้น มือมันเกิดยุกิได้ยังเอว31อยู่เนี่ยนะมือเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะ แล้วมันก็ลงไม่อีกเยอะอีกนะตอนนี้อยู่ที่28วัดเมื่อใดก็28อยู่หรือว่าไม่อยู่สั่งมั่งอยู่28คือข่อยเป็นคนเต่าสั่นบ่วะข่อยยังได้25ไง บ้านก็เงียบคักแม่ไม่เห็นคือเงียบละมุกมามากระดิ่งข่อยเข้าไปปะ เดี๋ยวข่อยส่งกระดิ่งข่อยไปบ้านพี่อยู่บ่มันเป็นอย่างคือเงียบ มันเหตุการณ์สงบแล้วสิ เหตุการณ์มาสงบเจ้าบ้านมันก็สิเข้าบ้านขอบคุณค่ะอีนั่งหนึ่งกับซิมิซิลี ตั้งแต่ถือกันว่าท่านได้เข้าบ่อีนั่งหน่อยๆนะ เข้าไปเจ้าบ้านขึ้นตะกร้าฮอตเลยค่ะขึ้นตะกร้าฮอตเลยตอนนี้เจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เหตุการณ์สงบ ตายสลบศพสีชมพูกันหมดแล้ว ขอให้ชมพูนานๆนะตัวเองบ้านพิวตัวบ้านยูพีตัวเองตัวเอง มาเด้อมาเด้อ สวัสดีค่ะพี่พรสวัสดีค่ะ แล้วมึงสิจิ้มมึงนี่กดให้อย่างเขาไม่จิ้มโอ้ลืมเข้าบกดก็ได้สินะ ใครก็ได้ เอากระดิ่งนี้แม่อุ้มที่ เนี่ยเห็นไหมมันเปลี่ยนพาราแล้วบอกแล้วว่าให้ยืนยันให้ทัน มันเปลี่ยนมา290แล้วบอกแล้ว มันเปลี่ยนชั่วโมงแรกอ่ะ มันกลับมา290แล้วตัวเอง ห่อเหี่ยวละสิ ขับถ่ายดีจริงค่ะผิวดีขึ้นจริงจ้ะจริงเพราะว่ามันเอาของเสียออกผิวพรรณแล้วก็จะสดใสจากที่เคยเป็นสิวอุดตันเอ๊ะจุดด่างดำหลายๆสิวเฮือหลายๆดูนะว่าสังเกตว่าผิวเราจะดีขึ้นเพราะมันไม่มีไขมันมาอุดตันรูขุมขนเรา มันระบายออกไปหมดแล้ว ไขมันพวกเจ้าจะว่าหุ้ยไขมันอยู่หนาดิไขมันอยู่นี่กระทรงขึ้นมาได้คือกันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวนั้นตะกร้ามาเลย แยกย้ายกันไปนอนที่แม่ไม่ได้นอนหลายขึ้น ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ น่าได้290มาคุณจักมาช้าน่ะ คุณเจ โปรยเสน่ห์มาซิ12เปอร์ มีไหมคะคุณเจคะ12เปอร์เหมือนเมื่อคืนเนี้ย โปรยเสน่ห์ให้สาวๆหน่อยเร็วหลังบ้านสุดหล่อ หนูจะขับรถไปเก็บกระดิ่งแม่เดี๋ยวนี้ <coughs> สมัคร มาเร็วมาไลฟ์สดกับแม่มา สมัครเลยวะไอ้รถคุมคู อย่ามาข่มขู่ฉันนะรถข่มขู่ในไลฟ์เหรอ นี่ให้แม่เล่นให้มันพังเถอะรถ มันปลื้มปิ่มมากที่มันมีกระดิ่งแล้วอะ <laughs> คุณเจสุดหล่อ เร็วๆเข้ามันมีคนประนามกระดิ่งแม่เรามาช่วยแม่ทีเร็วเมื่อคืนเจเอา โปรยเสน่ห์มาหน้าไลท์12เปอร์ลาก12เปอร์เนี่ยแล้วก็ไปจิ้มคูปองโว้ยเลิศ เร็วๆจิ้มมาจิ้มมา สบู่ใช้ดีนะสั่งมาตุนไว้9ก้อนแม่อุ้มขอบคุณค่ะ เจ้าสิกดให้ยังกระดอ นะแล้วมึงจะกดทำไม โอเคนิ่งเก็บมือไว้ขอบคุณค่ะ เลยยังกดขอบคุณตะกร้ากด ไอ้รถกูสร้างแล้วเถอะมาปะที กูสูนมามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมาคุณเจ มือนี้ก็ได้เอิ่นหาวันๆเนาะเอิ่นอายใส่หมอหนึ่ง คุณเจบอกกูรำคาญมาก ไปอยู่แบรนด์ไหนเหรอขอบคุณค่ะ ไปเป็นหลังบ้านใคร เราอุ้มรักเราถูกทิ้งแล้วใช่ไหม คุณเจบอกอะไรดราม่าอีกแล้วแม่ เป็นอะไร ยัง แล้วมีบอกกูไม่อยากให้แม่รู้จักชื่อกูเลยว่ะ เอาไงดี ทุกคนอย่าให้แม่รู้จักชื่อเรานะพวกอยู่หลังบ้านโรงงานเนี่ยเขาว่าบอกซื้อข่อยแท้ต่อไปข่อยก็จะเอิ้นหาเขาเวลาข่อยต้องการความช่วยเหลือ สบู่ใช้ดีใช้ดีเวอร์วังใช้แบบเวอร์วังอลังการ ค่อยแก่ก้อนละ3 วันอะ3 วันในต่อก้อนเนาะทั้งผัวทั้งเมียใส่ร่วมกัน ทั้งเพียทั้งมัว ใส่ร่วมกัน3 ก้อนละ3 มื้อ โอ้ยจะว่าเบาอีหยังเอาเศร้าดอกเบาดูหลายกันลืม จิ้มมากนะ รถ นั่นเห็นบอกพาร่ากลับมาเป็นของเก่าแล้วว่าละตัว2 กระสอบอยู่ที่290เห็นไหมไม่ทันเลยเห็นไหมเห็นไหม เราควรจะเล่นอะไรให้มันทันๆกันนะเนี่ย พี่เจเร็วๆกลับให้ถึงบ้านไวๆเข้า ขอบคุณค่ะพี่เทย่าขอบคุณนะคะคิดถึงจังเลยขอบคุณค่ะแม่วิสาขอบคุณนะคะพี่ใบตองขอบคุณนะคะพี่กันนิกาขอบคุณเด้อขอบคุณขอบคุณเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใครไม่จิ้มกาแฟก็ส่งของขวัญมา โอ้ยอยากได้ของขวัญอยากได้อันนั้นอันนี้อยู่ซื่อๆว่าเป็นเท่าสิตายบายสิโคบมันมา ไม่เป็นไรค่ะดิฉันรับได้เสมอ ส่งคำพูด หวานๆมาสักหนึ่งคำก็ได้ น้ำตาล ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กดหัวใจให้นะคะน้องอุ้มขอบคุณนะคะพี่เทย่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้าด้วยนะคะ นานเสียงกระดิ่งแล้วดังแสดงว่าเราได้ตะกร้า ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยว2 ทุ่มลงไลฟ์ค่ะเดี๋ยว2 ทุ่มจะลงไลฟ์หา ตำบักหุ่งกินดีกว่า แม่ ตัดทีครึ่งก้อนถูตัว ด้วยนะโอ้ เอาใส่ไปจิ้มเอาถุงตีฟองใน TikTok ก็ได้เขามีขายกันอยู่ เด้อทุกคนที่รัก เอาไปใส่ถุงตีฟองแล้วก็ตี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 แล้วก็ แบบนุ่มๆละมุนละมุนเลย คิดฮอดไหมอุ้มคิดฮอดคือกันค่ะพี่แหม่มคิดถึงนะคะคิดถึงเด้อมาเข้ามาเข้ามาใครจะจิ้มก็จิ้มใครจะพูดคุยจะคุยเรื่องอะไรก็คุยมา มีเรื่องอะไรต้องคุยกันแม่มาอีกไหมคะดึกๆให้น้องยูกลับมาก่อน ว่าเขาจะกินอะไรกันเขากลับมากันเขาไปทำงานกันขอบคุณนะคะน้องบีบีคนสวยบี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  ออกจากกะหรือยังหรือเข้ากะ น้อง10 ขวบใช้ได้ค่ะน้องปันปันใช้ได้เด้อใช้ได้ตั้งแต่5 ขวบนะคะหน้าใส ตัวไม่มีกลิ่นตัวนะให้น้องฟอกทั้งตัวได้นะคะไม่มีกลิ่นตัวสะอาดสะอ้านแก้แพ้ด้วยนะคะน้ำผึ้งมีฤทธิ์ในการแก้แพ้ขอบคุณนะคะ สิวฮอร์โมนสิววัยรุ่น ใช้ได้หมดครอบครัว และครอบครัวน้องอุ้มขอบคุณนะคะพี่เทย่ารักทุกคนเหมือนกันค่ะแม่อุ้มเบาอยู่เนี่ยเป็นคนที่พูดจากปากอะไรออกไปก็คือใจคิดอย่างนั้น รักก็คือรัก ข่อยไม่ค่อยสร้างก้นดอกแต่ข่อยว่าบ่มวนซื้อขอบคุณค่ะน้อยนักน้อยหนาจะเกลียดคนนะแต่บางคนก็เกลียดค่อยแหละค่อยก็รู้ เจ้าหูโตยตีย่ายข่อยสร้างเจ้ากดกระดิ่งเจ้าหูไปบ่อันนี้บ่หูโตยอีหลี คือประมาณว่า เฮ้ยกระดิ่งอันนี้มันต้องเหรียญของใส่ข่อยแท้มือข่อยอยากไปสัมผัสแต่มันแหม มันแมนแท้เนี่ยน่ะรถมันต้องมีของเนี่ยน่ะ รถ ไม่ได้แล้วมันมีของ มันเฮ็ดให้แม่อยาก skinship มันเฮ็ดให้แม่อยากบ่ายมันแหมรถ อุ้ยมันเล่นของใส่แม่ รถบอกอะละน้ำเน่าละบ้าแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ไอ้รถว่ะโอ้ยนอสัว เจ้าของบ่ายมันดูกะหาว่ามันเล่นของใส่เจ้าของ หาว่ากระดิ่งเล่นของใส่ตัวเอง เจ้าของกดมันกดนั่นน่ะมืออยากไปแล้วรถ เอาอย่างนี้ปลาทิ้งดีไหมปลาลงไปข้างล่างเขาเล่นน้ำกันอยู่น่ะ ฝา ปลาลงไปหมองซาใบน้ำได้ปะ ดีปะ แม่อะไรคิดจะทำร้ายแต่คน ขอบคุณนะคะ น้องอยู่ไปไหนแม่น้องอยู่ไปงานที่ชลบุรีนะคะแม่อุ้มไม่ได้ไปด้วย เห็นไหมพอฉันไม่ไปทีคนจะถามหาเห็นไหมนี่แหละค่ะ ความคุ้นชินแล้วก็หรือไม่เขาก็แบบ คนมันดังอะเนาะ คนหูจักโอ้ ดังไรแม่กลัวว่าโอ้บอค่ะบอพูดเล่นแต่ว่าความคุ้นเคยที่เห็นลูกอยู่ในแม่อยู่นั่นแต่เดี๋ยวนี้เราต้องแยก part การทำงานเพราะพี่อุ้มก็มีหน้าที่ หลักๆคือเป็น CEO แบรนด์อุ้มรัก รับผิดชอบแบรนด์ตัวเองค่ะ เพราะอยู่จัดโปร 9.9 และอยู่พบปะกับพี่ๆน้องๆเรานี่แหละ เพื่ออะไรเพื่อโปร 9.9 จะได้ถึงหน้าบ้านหัวกระไดบ้านทุกคน เอามาเสิร์ฟโปรดีๆเสิร์ฟไม่พอ TikTok ยังมาจัดให้เราอีก ในช่วงเมื่อกี้ที่ผ่านมาจัดลงมาเยอะมาก ขอบคุณค่ะเอาขอแล้วมาให้ได้จิ้มแม่ใจเย็นมันรถอีหลีมันต้องมีของอย่างอยู่ในหันแท้ แม่ว่าแม่อยากใบแต่มันแม่ ไม่ได้เลยเนี่ยรถ น้องไผ่ถึงยังค่ะแม่เอาเธอเป็นอัน พี่ผู้ใดเธอเป็นพี่เธอไปอยู่ทางผู้ชายหรอบ่เส้น เธอไปอยู่ทางผู้ชายบ่ หมดเลย ได้ฉันจะเรียกค่าสินสอดแพงๆเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ support คุณยู สวัสดีนะคะเข้าจอเข้าใจมาก็ได้หรือของขวัญมาก็ดีใครจะจิ้มตะกร้าก็จะเป็นบุญ พิมพ์ผิดค่ะแม่ฮ่าฮ่านั่น น้องไผ่ น้องไก่ เมื่อโอ้ย ว่าพิมพ์อะไรดอกสู พิมพ์ไม่รู้ เมียกับยังปวงอยู่กับยังยีผ้าเมียปวงกับอีรถไม่สวย เธอได้เอาเมียไปพุ่นยีหลีได้รถ เขาบ่เลี้ยงดูฉันเธอได้ไปเปิ้งฉันเด้ขอบคุณค่ะ เธอได้ไปยามฉันอยู่พุ่นเด้ ขึ้นฉันปวงนี่ฉันยังเป็นไบโพล่าทุกมืออยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณจิ้มมาค่ะจิ้มมา สาวกกาแฟอุ้มรัก สาวกสบู่อุ้มรักบุ๋ยเป็นสาวกคือจังหนังจีนแท้ ค่าดองมีนาขายนาคือพี่ว่า อีแม่บ่เอาแพงดอกลูกหลาบ่ต้องไปขายดอกมีเท่าใดกับมาเท่านั้นล่ะผมมี500นึงแม่ทำนั่นล่ะลูก <laughs> มาอีกรอบมานกยลดา ขอบคุณค่ะ ไอ้นกยลดามันบอกอย่างอยู่หันมาพี่ดูนก มาจัดเฟสเตียวหนึ่งเขาพิมพ์ว่าน้องไผ่ใกล้ถึงยังแม่แม่อ่านน้องไผ่โอ้ย น้องไก่ ขอบ รถมาเอาแม่ไปปัวได้รถ สัวมันเป็นสมองฉันอยากกินตำบักหุ่งบ่ มันเป็นมันสั่งงานไปหาตำบักหุ่งเราบ่ ห่วย มันเป็นว่าไปชัดตำบักหุ่งใส่สมองเราบ่พี่น้อง <laughs> มันต้องหาอะไรแซ่บๆกินนะเนี่ย เพราะคนอย่างเรามันแซ่บ แต่ว่าอาหารร้านนั้นแซ่บอีดีได้รสมือที่เขาไปอยู่นนทบุรีมือนั่นนะ ยังไงดี ขอบคุณค่ะโอ้บอกเขามาให้จิ้มนะย่ายใจเย็นๆ นางเว้าอยู่ผู้เดียวนางปากอยู่ผู้เดียว บ่มีไผเว้านำก็เว้าอยู่ผู้เดียว บ่มีไผเล่นน้ำพี่น้องช่วงนี้ต้องเล่นน้ำมูอยู่ในไร่นี่แหละ อย่าลุกออกจากวงเด้ไผออกจากไร่นี่เว้าพื้นทันที ขอบคุณค่ะอย่าออกไปเด้อออกไปเว้าพื้นเด้อ แล้วแม่จะรู้ได้ไงว่าใครออก <laughs> เออว่ะ มากินน้ำหนูนี่แม่หนูตำหอยแครงรถไทยเฮียนแม่กินหอยแครงบ่ได้ตัว <laughs> คิดอะไร ก็เป็นอย่างสั่นว่ะ200กว่าคนพุ่นน่ะ200กว่าคนกลับมาพ่อฉันเหงาฉันเหงาฉันได้พันคนโอ้ยเอาอย่างกระดอกกระเดี่ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บอกที่จะขอไปซุปตาเนาะอยากได้พันคนพอว่าสัน เออเร็วๆโปรดีๆอย่างนี้เข้ามาหน่อยเร็วเร็วๆทุกคนไปท่องโลก ไปท่องโลก แบรนด์อื่นกันใช่ไหมแบรนด์อื่นก็ลงเซลล์เยอะขอบคุณค่ะ คือทุกแบรนด์จัดโปร 9.9 หมดอ่ะแบรนด์อุ้มรักเราก็จัดอยู่นี่แหละ จัดแล้วก็บังคับคนอยู่นี่แหละเนี่ยนางบังคับคนอยู่นั่นก็ดิโอ้รำคาญ หนูว่าจะออกบ่ออกละสั่นไผออกถือว่าพื้น ไผออกไปถือว่าพื้นไม่ใช่เตรียมออกไปเลยได้นะสัว บอกพื้นกันนะว่า สูพี่เตรียมนะสัวเราได้จิ้มอาหารมา <laughs> พี่เตรียมบอกอย่าว่าพื้นกูนะ อย่าออกนะคะเดี๋ยวโดนพูดพื้นนกยลดาออกแล้วเดี๋ยวพูดนิดนึง คนอะไรก็ไม่รู้ อวยลูกพี่ตัวเอง เขาหนีย้อนกระดิ่งแม่นี่แหละหนูว่า เขารำคาญบ่รถ เขาคือการรำคาญกระดิ่งแม่ มหนาซื้อมาเลยพญายตุ่มนะสูมหนาจิ้มได้รับพาราดีเวอร์ เอาจังสี่วัดรุ่นห้าสิเอาใหญ่กว่านี้เห็นคอระดังงางงางงางกับว่า แมนข่าวเลยอุ๊ย บ่คอละสนะคนนี้ได้ขับมา ขอบคุณนะคะอ๋อขอบคุณนะคะ เนี่ยแม่สูมือมันแบบมือมันต้องได้กำไว้เสียไหมมันต้องมีมันต้องเล่นของใส่แม่ได้รถ ฮานี่ มืออยากไปหามันแม่รถมืออยู่สิแม่เศร้าใส่มัน บ่ท่านออกจ้าไปอาบน้ำมาจ้าโอ้ยขอบคุณค่ะพี่วันนี้อันนี้รักกันจริงรักกันจริงแต่ไม่ได้กลัวพูดพื้นใช่ไหมคะไม่พูดไม่พูด ซะเมื่อไหร่เอา พาราดีนะคะตอนนี้ เดี๋ยวอีก4 นาทีแม่จะลงไลฟ์2 ทุ่มลงไลฟ์เลยไลฟ์ชั่วโมง2 ชั่วโมงเสียงจะหายแล้วเดี๋ยวมาดึกๆอีกรอบหนึ่ง งอนคุณเจแล้วไม่เข้ามาเผื่อมีพาราดีๆรอบดึกเผื่อมีเปอร์ดีๆเผื่อผู้บ่าวเอาเปอร์มาเปไว้ตรงนี้แล้วเขาก็จะได้จิ้มเปอร์นั้นไปจิ้มตัวน้อง เอาจริงๆ3 นาทีสุดท้ายค่ะจะจิ้มมาจะลงละงอนละ โอ้ยงอนอีกอย่างอีกอยู่ดีว่าดีกับหาตังเห็นตังงอน ทุกอย่างมีปลายทางหมดเด้อจิ้มมาค่ะจิ้มมา จิ้มมาแล้วจิ้มมาสองมือนี้มีคนทักหาพี่นี้เลยแม่อุ้ม บ่คือ3 มื้อก่อนหมดแล้ว นั่นแล้วเหตุการณ์สงบแล้วเขาก็บอกว่าน้ำข่อยคือกันสองคนเขาน่ะ มือที่มันบ่สงบ ก่อนที่น่ะเขาจะลงเอยกัน ข่อยก็บ่ได้สงบน้ำเขาจักมือหรอกแต่มือเกิดเหตุ ค่ะแต่มือเกิดเหตุมากข่อยบ่เคยได้สงบเสงี่ยมเลยสงบไปช่วงนึง ก็เริ่มทักไม่ก็เริ่มคุยกัน ผ่านโตกากมัน ทักมาแบบ โทรมาแบบล่ะ ว่าจะโทรได้จะเข้าไปหาโอ้ย อันนี้ ก็เลยกลายเป็นว่า อยู่ตรงกลางใช่ไหมเขาถึงบอกว่าจะไปถามคนอื่นถามข่อยนี้ข่อยรู้กูเรื่องอะไร ข่อยบอกว่า มันดีก็คือมันดี มันโอเคก็คือมันโอเคพี่นี่แหละเหงามาสองมือแล้วทักหานกยลดากาแฟ โอ้พี่นี่ล่อไปเอาโอ้ยเจอกันค่ะเจอกันที่13 13ทุกคนหลายคนอาจจะเจอกันแล้วก็21งานวันเกิดพี่พีครอบหนึ่งนะคะแก้วบอกได้ว่ายอดของแก้ว กำไรพาราอยู่ที่ 9,000 กว่าบาทแต่ไม่รู้จะเติมให้นะคะแต่ว่าค่าส่งค่าอะไรก็จะคือจะส่งให้เองเดี๋ยวจะให้แอดส่งให้ขอบคุณนะคะตอนนี้ขึ้นตะกร้าฮอตอะ ตะกร้าฮอตอยู่ที่190สบู่เปลี่ยนโปรให้แม่ทีเจ เปลี่ยนหมองอันให้แม่มันบ่เปลี่ยนปักหมุดให้แม่มันบ่เจเข้ามาแล้วใช่ไหม เขามันโตสำรองบ่ เจหรือใครเข้ามาคุณเจดู3 กระสอบให้แม่หน่อยสิมันหาย แล้วจะมีอะไรไหมคะ เจหรือใครครับ ผู้บ่าวเข้ามาแล้วพี่น้องฮอดบ้านแล้วเนี่ยน่ะ ผู้บ่าวเข้ามาแล้วค่ะ ไปนอกใจที่แบรนด์ไหนเหรอคุณเจนี่งอนแล้ว ผู้สาวบอกว่างอนแล้วไม่เข้ามากัน วันนี้นะคะสุดหล่อของเราจะมาเปย์อะไรเราอีกหน้าไหล จะเอาเปอร์อะไรมาให้เราไม่ลงแล้วเจมาแล้วมีเพื่อนเล่นแล้วมา มีผู้บ่าวเจมาเล่นน้ำแล้วเด้ออย่าหนีเด้อผู้สาวขอมา วันนี้มีอีกช่องครับ ที่ไหน ใคร บังอาจ หมดเลยของใครคะของอีกแบรนด์ใช่ไหม อ๋อ หรือว่าของอันนี้ โอเคไม่เป็นไร นอกกาย นอกใจนอกกายมีบ้างยามเหงาแต่ไม่เคยนอกใจสักทีนี่นอกกายไปแวบบ้านนั้นมาก็ไม่เป็นไรนะคะคุณเจแต่ถ้าคุณเจจะมาเปย์สาวๆที่นี่คุณเจเอามาลงเหมือนเมื่อคืนนี้ก็ได้นะ แล้วก็ให้เขาเข้าไปจิ้มนะคะ นกยลดา